คนหล่อขายยาดม
ยาดม
สวัสดีครับ
มาเหมาด้วยครับมาเหมาด้วยจ้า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 
ไปพี่หนุ่มไปขายของ
เอาถุงมาหน่อยน้องนัตตี้ขา
สวัสดีครับ
ถุงใหญ่อยู่ไหนเอ่ยลูก
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่นี่ครับฝนบ่กล้าตกดอกเนาะแม่
ไม่ตกแล้วเพราะว่าเช็คแล้ว
เอฟซีกลัวฝนมาก
ไม่ตกไม่ตก ฝนไม่ตกนะคะฝนไม่ตกวันนี้ยาวๆเลยเพราะว่าอาจจะถึงตีสามก็ได้
เนี่ยที่เบิร์ดเลยนะครับเบิร์ดไปเลยถุงหนึ่ง
เพราะว่าเราเราแสดง late แต่ว่าเราก็แสดงเต็มโชว์ทุกโชว์ที่เอามาคือจะแสดงให้พี่น้องเรื่องท่าในเบิงเบิร์ด
ใครอยู่ฮัตตทอดแล้วมึงนี่นะ เบิร์ดแล้ว นัตตี้
เต็มแม็กเต็มหน่วย
นะคะ ใช่เต็ม max เพราะว่าก็คือตอนนี้คือฝนหยุดแล้ว
เหลือเครื่องลัง
นะครับพี่น้องค่ะ
ฝนหยุดแล้วแล้วมันไม่ไม่มีวี่แววมันจะตกอีก
เบิร์ดอะไรเนี่ย มันมีอยู่แค่
ใช่
แน่นอน
ลังเดียวเอง
ใช่ฟ้าเปิดแล้วฟ้าเปิดแล้วนะคะมาเลย
เปิดแล้วเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เลิงนกทา
เบิร์ดไปได้
จังหวัดยโสธร
เปิดไมค์เปิดไมค์รวม
แต่หมูช่วงนี้ขายบ่ค่อยได้พี่น้องมันหมดอายุ
<laughs>
หามึงเอ้ย มึงกับหูดีเนาะ ของโรงพยาบาลมันขึ้นจักบาท แต่ดูสิเมื่อกี้น่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
เพราะบางคนถ้าดูเยอะมันชอบลดราคาแบบหัวเว้ย
อ่า ร้อยเก้าแปดสองร้อยสามสิบเก้าบาท
ค่าคอมมิชชั่นปัด สิบสามสิบสี่บาทเลยจีวะ
ยังครับ รอในรอในกลุ่มแล้วครับครับ
หลอดผู้ใหญ่บ้านถือคือหลอดใหญ่แท้เนาะ
อย่าลืมนะครับ <laughs>
หลอด
มาเด้อครับเด้อสีเบิร์ดเด้อจ้ายาดมเร็วๆเด้อจ้า
อันนั้นเป็น
หลอดตัวจริงคือหลอดหน่อยไปตะดมเบิดไว้แท้
ตัวโชว์ครับ ตัวโชว์ครับ
บ่เบิร์ดครับบ่เบิร์ดง่ายเด้
โบเบิร์ดครับ ส่วน
ส่วน
พี่
ใหญ่
มากมีแต่เสีย
ส่วนใหญ่เสียครับเสีย
นั่นล่ะว่าหมองหมองมัน
สี่กระปุกสามร้อย
นัดตีมวยดี
ก็ว่า นั่นแล้วเอาสองร้อยเนาะเอาสองร้อยแล้วว่าอุ้ยแกแกนบรรลุตัวเอาสองร้อยเนาะ
ไอ ไอคือรอแท้ขอบคุณครับ ชุดเอี้ยม
นั่น สูไปราคายาดมคือผู้ให้คือน้องเบนแทบนะหยอกหยอกก็เลยวนมาหาข่อยอีก
อันนี้ดูน้องเบนนะครับ
ผู้ให้
น้องเบน น้องเบนสุดหล่อ
ขาวดีเนาะ
เบนหน้าเหมือนลิงเลย เอ้า ก็คือคำคนวาอีหลีเนี่ย
ครับ ท่านผู้มีเกียรติพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง
ลงคลิปให้ดูบ่อยๆคนรักผู้ใหญ่บ้านเยอะ ขอบคุณครับ
พี่น้องแฟนคลับ
เมื่อกี้ผมเพิ่งไปหาผู้ใหญ่บ้านบอสบิ๊กมานะครับ
ศิลปินจากโตเกียวมิวสิกที่เคารพทุกทุกท่านครับขออนุญาตต้อนรับพี่น้องครับผมเข้าสู่บรรยากาศของงานด้วยความยินดียิ่งครับพี่น้องชาวเลิงนกทา
วัด แมงกัด แมงกัด
พี่น้องบ้านไก่เลี้ยงเคียงครับนะครับพี่น้องมาห่วมให้กำลังแห้งเกิดแห้งใจกับสุดยอดคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกซีซั่น
ไหนมีใครอยากได้ยาดมไหมครับแสดงที่ไหนเลิงนกทาโรงเรียนบ้านด่าน
ตำบลสามแยกอำเภอโลงนกทา
สอง ในค่ำคืนมื้อนี้พี่น้องครับ
เลิงนกทานะครับ
ปักตะกร้าด่วนเอา
นะครับในช่วงบรรยากาศของงานหลัง
ยโสธร
ปักตะกร้าปักตะกร้า
จากการทดสอบระบบเสียงเป็นที่เรียบร้อย
มีผู้ใดอยากได้ยาดมบ่ครับ
นะครับพี่น้องในช่วงนี้รอแขกผู้ใหญ่ใจดีที่ท่านจะให้เกียรติในบรรยากาศของ
มีใครอยากได้ยาดมไหม
ปักตะกร้าปักตะกร้าเร็ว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 
ลำดับพิธีการพิธีเปิด อย่างเป็นทางการที่ถือว่าเมื่อนี้ศิลปินจากโตเกียวมิวสิก
ปักตะกร้าเร็วเร็วเร็ว อันบะเริ่มเลย รอตะไคร้เลย
บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นำศิลปินจากโตเกียวมิ
เออเร็วเร็วเร็ว
นัตตี้นัตตี้ปาตะกร้าให้หน่อย
วสิกมาหาพี่หาน้อง
ขึ้นแล้วนี่
มาหอดจอดถึงพี่น้องชาวอำเภอเลิงนกทาพี่น้องบ้านไก่เรียนเคียงครับนะครับสักครู่หนึ่งทางคณะผู้บริหาร
เอา
จากองค์การบริหารส่วนตำบลสามแยก
เอาอันใหญ่ดีกว่าเธอจะได้กำไรเยอะ
ไม่ขายอันที่มีมันจะไม่นี่
นะครับคณะท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่
นัตตี้ปักยาดมให้หน่อยเร็ว ปักยาดมให้หน่อย
เอา
ท่านเดิน
สั่ง
จะปักได้หนึ่งกันเด้
ทางมาหอด
ไม่ให้นัตตี้มันปักมันถึงจะขึ้นนะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านด้านหลังเวทีนะครับเพื่อที่จะก้าวเปิดการเปิดงานสู่
ไม่นี่ไงเราจะปักยาดมใช่ไหมนี่ไง โอเคมาแล้ว
ตั้งแอดมินแป๊บ
พี่สู่น้องโดย
มาแล้ว
อ่ะทุกคน
เฉพาะมิติใหม่แห่งความสวยงาม
เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับเจ็ดสิบเก้าบาทใครยังไม่ได้
มิติใหม่ แห่งการสร้างสรรค์จากโตเกียวมิวสิกสู่สายหูสายตาพี่น้องมีรักแฟนเพลง
ใครยังไม่มียาดมกดปักตะกร้านะครับคนดูหลายครับขอบคุณครับ
พี่น้องแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
มาเร็วทุกคนมาเร็ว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 เร็วเร็ว
นะครับพี่น้องนะครับซีซั่นใหม่แห่งความสวยงามแห่งความอบอุ่น
ว่าคน
เร็ว
สู่พี่น้องชาวเลิงนกทาได้ชมกัน
คนซื้อกับผู้ใหญ่บ้านไปหลายแล้ว
ใน
อ๋อเหรอ
แมนคนซื้อกับผู้ใหญ่บ้านไปหลายแล้ว
ค่ำคืนมือนี้พี่น้องอย่าลืมครับนะครับซื้อบัตรจองตั๋วหนึ่ง
กดที่ตะกร้าเร็วเร็วกดที่ตะกร้าเร็วเร็ว
ใครยังไม่ได้กดตะกร้าเลยนะครับ
ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้น นะครับที่จะมาให้กำลังแห้งเอิกแห้งใจภายใน
โอ้ย คุณดูพี่หนุ่มแมงกัด แมงกัดแดงมาก
บริเวณด้านหน้านะครับการยังมีพี่น้องหลากหลายท่านอยู่เนาะ
เอาเข้า อดเอาอดเอา ป้าดาดมก็ไงใครใหญ่กว่ากัน ดาดมใหญ่กว่า
กำลังสิตัดสินใจเข้าสู่
ยาดมใหญ่กว่า
เออใหญ่ดาดมใหญ่กว่า
บรรยากาศของลำดับพิธีงาน
กดตะกร้าเด้อครับกดตะกร้า
ตลอดจนมาให้กำลัง
ตะกร้าหลุดอีกแล้วค่ะ
เร็วทุกคนเร็วเร็วเร็ว
แห้งเอิกแห้งใจ แสงสีเสียงอลังการอย่างแน่นอนในค่ำคืนนี้พี่น้องบ่ผิดหวังอย่างแน่นอนกับพี่น้องชาวเลิงนกทา
อยากไปดูหมอลำค่ะ มาครับฝนบ่ตกเด้อยาสูทรเรื่องนกท่าโรงเรียนบ้านตา
หลังจากเลิงนกทาเองโตเกียวมิวสิกได้มารับใส่ในบรรยากาศของคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกในซีซั่นหนึ่งนั่นก็คือปันน้ำใจสร้างโด่งเพื่อน้อง
เจ็ดสิบเก้าบาทวันนี้จะส่งฟรีนะครับ ของล็อตนี้ใกล้หมดแล้ว
โรงเรียนบันดาลแห่งนี้พี่น้องโด่งแล้วเป็นทีเรียบร้อยคุณแม่นะครับผมในปีนี้กลับมาให้กำลังแห้งเอิกแห้งใจในช่วงบรรยากาศของการ
มาอีกทีน่าจะประมาณกลางเดือนนะครับ เอา กดแล้วจ้าห้ากระปุก
ของบาสมันขึ้นอะไรนะ
ความสวยงามของมิติใหม่ของโตเกียวมิวสิกที่จะให้ความสุขความหมดสื่นสู่พีสู่น้องบอกกี้อึดใจ
ชื่ออะไรวะ
หอมสดชื่น
เดียวครับ
มาแล้วทุกคนมาแล
มิตรรักแฟนเพลง้
ว
บอกกี้อึดใจเดียวนะครับก็จะเปิดม่านทำการแสดงให้กับทุกๆท่านได้ชมกันในบรรยากาศ
นะ อันนี้อันไหนนี่พี่หนุ่ม อันไหนอันนี้เหรอ
ได้ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
ของงานในค่ำคืนนี้
อันนี้เหรอ
โอเค
สิเปิดทำการแสดงให้กับ
จากสองห้าเก้าไม่ขาย
มิตรรักแฟนเพลงตลอด
ทุกคนแคปหมูนะครับ
ร้อยเก้าสิบแปด
จนแฟนคลับ
หนึ่งสอง
บาท
ของโตเกียวมิวสิกได้ม้วนได้ซื่นกัน
สามสี่ สองร้อยห้าสิบเก้าไม่ขายวันนี้เอาไปในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทแล้วที่สำคัญใครมีส่วนลดจะได้ถูกกว่านี้บางคนได้ส่งฟรีบางคนได้ร้อยห้าสิบบางคนได้ร้อยยี่สิบ
นะครับในช่วงของบรรยากาศของการรอ คณะของคณะผู้บริหาร คณะแขกผู้มีเกียรติที่ท่านจะเดินทางมาหอดจอดถึง
เลือกเอาเลยนะครับมันจะมีแคปหมูล้วนแล้วก็มี
นะครับหน้างานบัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นพี่น้อง
มีไก่ไหม
นะครับ
แคปหมูนะครับสองปกติสองร้อยห้าสิบบาท
รับชมออนไลน์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
ได้แบบนี้เลยหนึ่งสองสามสี่
นะครับพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันเนาะ
วันนี้
นะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่มาบอได้
ได้ราคาไหนคือราคานั้นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท
มาให้กำลังแห้งเอิบแห้งใจมาได้รับชมออนไลน์
กดตะกร้าอย่าลืมกดยืนยันให้ด้วยนะครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
อุ้ย
มาเร็ว
นะครับ
แมงกัด
มาเร็วยาดมเร็วยาดมเร็ว
ให้พี่ให้น้องได้ชมกันอย่างจุใจอย่างแน่นอน
กดกดแคปหมูก่อนครับกดแคปหมู
แคบหมูด้วยยาดมด้วย
เอาละครับพี่รัก
ก่อน
จ้ามาเร็ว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 
แฟนเพลง นะครับพี่น้องชาวเลิงนกทาพี่น้องบ้านไก่เลี้ยงเคียง
เร็ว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  รีบกดนะจ๊ะรีบกดนะจ๊ะ
พี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันครับ
ยุงกัดบอกครับแมงครับแมงกัด
นะครับภายในงานดีเขายัง
แม่งหลายครับพี่น้อง
แมงหลายผมเป็น
มียาดม
เดี๋ยวไอ้ต่อ
คนแพ้แมง
กินเพลง
เดี๋ยวไอ้ต่อพัดลมให้แป๊บหนึ่งด้วย
นะครับที่บูธ
เดี๋ยวต่อพัดลมให้
แดงหมดแล้ว
ให้กับพี่น้องได้ชื่นชมกันในส่วนของผลิตภัณฑ์ ใหม่ของท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดมแล้วมีเหือมีแห้งมีกำลังมั่งซ่าอีแม่
ร้อยเก้าสิบแปดบาทนะครับใครยังไม่กดตะกร้ากดตะกร้าแคปบูธเลยนะ
นะครับพี่น้องชาวเลิงนกทาอย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของท่านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อยู่หน้าบูธนะครับอยู่หน้าบูธ อยู่หน้าบูธมีขายนะครับแต่
นะครับตลอดจนสินค้าต่างๆในเครือ
พี่หนุ่มไม่ได้เอามาเยอะนะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสองสี่หกแปด
นะครับในมือนี้พี่น้องครับอีกเมื่อกี้อึดใจเดียวพี่น้องที่อยู่รอบทาง
ประมาณสิบกระปุกครับตอนนี้หน้างานอยู่บูธนะครับสิบกระปุก
พี่น้องที่อยู่รอบนอกนะครับต้องขออนุญาตเรียนเชิญครับนะครับเรียนเชิญเข้าสู่ด้านใน นะครับหลังจากสักครู่หนึ่งคณะผู้บริหารพร้อม
คนเยอะไหม เยอะครับ
แขกผู้มีเกียรติพร้อมเข้าสีเข้าสู่บรรยากาศของการเปิดการเปิดงานเพื่อความสุขความสนุกสนานความสำราญมอบเป็นกำลังแห่งเอิกแห่งใจให้พี่น้องชาวเลิงนกทาจากใจโตเกียวมิวสิกครับช่วงนี้ขออนุญาตไปที่ดีเจสักครู่เดียวครับ
ตอนนี้คนกำลังทยอยเข้ามาแล้ว เอาส่วนยาดมครับยาดม ใครยังไม่สั่งซื้อกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ เจ็ดสิบเก้าบาท โอ้ย iPad อยู่ในรถ
ไม่พร้อมเลย
บอกเก้งให้หน่อยได้ไหม
มาสินอนบ่บ่
ไม่มันยังไม่นอนเมื่อกี้พี่เพิ่งตำส้มตำให้มันกินบอกว่า อ่า iPad มันตกอยู่ตรงที่พี่นั่งอ่ะอยู่ในพื้นเลย มองมองมองเท้าเหยียบมา ปังปังนะ
คนละหัว
มาแล้วแฟนจ๋า มาแล้ววงโตเกียว อันละร้อยครับ
พอเลยเนี่ยนั่น
อันละร้อย ค้นกันเองร้อยหนึ่ง
ได้บ่เนาะคาอะไรมือนี่กูว่าอยู่ <laughs> มียังไงจุนกลัวอะไรจุน ยังไงนี่
ขยันแบบนี้ดีที่สุดขอบคุณครับ แค่อันไม่ตลอดเลยลืม
พักองแน่ละอันแกะหันนะ
เดี๋ยวสิใจ
ถามมันจะน้ำอายเด้อ ขึ้นขึ้นขึ้นมันสิรุดสิรุด
อ๋อนี่ครับ
มันสิรุดมันสิรุด ฝีมือได้ไหม มันสิรุด
ทำท่า ทำท่าฟินๆหน่อยค่ะ
ฮะเฟี้ยนบ่
โอ้ กดตะกร้าก่อน
อ่าฟินหรือใจขาด
ใจสิขาดเบาเบาหวานพวกนี้นุ่มคืน้
ใจสิขาด โอ
เร็วๆสื่อซอยผมในแคบหมูเนี่ยพี่หนุ่มให้ผมกระปุกละร้อย
ค่ะ
ค่าคอมกระปุกละร้อยเร็ว
อย่างกับต้นทุนมาหน่อยหนึ่ง
พี่พี่แม่แม่ เอฟ ซี ซื้อช่วยน้องบาสหน่อยนะครับ
เอ่อ คือขอเอาขอแบบเป็นคือเกาห่อนไหม
แคบหมูฟิน
อันยังก่อนที่ว่าอันยูฟินคนมักให้บอกนะอย่างเขาได้ยังก่อน
ยังก่อน
อันเอ้ยครับ
อ๋อเอื้อยครับซื้อซอยบักหลาดนะครับ บักหลาดได้ค่าคอมร้อยหนึ่งครับปลายทางมีบ่ครับมีครับปลายทางมีเด้อครับ
แค่หมูมันบอกแค่หมูว่ามี
แคบหมูมีไหมแคบหมูไม่มีส่วนยาดมมีนะครับ
ใช่เพราะว่ามันมันมันชอบมีคนตีให้ตีกลับ
ของของกิน
เขาบอกให้เฮ็ด
ไม่มีปลายทางนะครับใช่ครับมันเป็นนโยบายแคบหมูร้อยห้าร้อยห้าสิบได้บ่แคบหมูโอ้
แมนเขาบอกให้เฮ็ด ตัวดีดี
สวัสดีครับ
ตัวดีดี
รับยาดมกี่ร้อยครับวันนี้
อุ้ย เอาอยู่อะ
เอาไปขายแพง
จะไปขายมันบ่
เป็นผมผมซื้อแจก เอฟ ซี เด้
จักบาท
เออ
เจ็ดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเก้าซ้ำเก่าแล้วมันบ่ เออ
สองกระปุกร้อยห้าสิบห้าบาทเป็นผมผมซื้อสองกระปุกเด้
อืม
อันนึงซื้อไปเสีย ออกออกจากงานกันสิว่าอู้เอาไปตกเสียใส่
เดือนหนึ่ง
เออ
รอโปรเจนนี่แน่
มีอยู่อันหนึงอยู่เอาไว้ลาด
ขอบคุณครับ ฝากแฟนๆช่วย
ข้อจอข้อใจให้เด้อจ้าทุกคน
ขอจอขอใจหน่อยนะครับ
ยาดมฟินแหงนะจ๊ะ
แฟนครับ แคปหมูราคาเท่า
หันมาหันมาหันมาเออ
แคปหมูราคาเท่าไหร่คะ
มันจะตัดมันจะตัดหันมา
กระปุกเล็กหนึ่งสองสามสี่สี่กระปุกปกตินะครับถ้าทักหาพี่อ้วนจะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าตะกร้าใน
เออ มามา ได้
TikTok วันนี้นะครับเอาไปเลยหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทครับ
พี่น้องเอ๋ย
ร้อยเก้าสิบ
โอ้โห
เพิ่นว่าสุขีมันมาเห็นกันปีละเทือ
ร้อยเก้า ร้อยเก้าสิบแปดบาททุกคนกดตะกร้าช่วยผมหน่อยผมได้
สายลมเหนือพัดลองผ้าพี่น้องมาพบกัน
ผมได้ค่าคอมหนึ่งร้อยบาท
ความสัมพันธ์เขายังแน่นแดนแสนไก่กระได
ผมได้ค่าคอมหนึ่งร้อยบาท
เอาเยอะจัง
เท้ามาห่วงงานเมื่อนี้เนาะจังใด
มันเป็นค่ามันเป็นค่าตัว
เข้ามาไกลจังหักแพง
เออ
สวัสดีครับน้องบัสสวัสดี
เพิ่นว่าบัลลังก์แก้ววิมานเมฆเทียมสวรรค์อีแม่
ทุกคนตอนนี้ ซื้อช่วยผมก่อน
บัลลังก์องค์ราชันเปรียบเปยปานคุณ
นะครับ หนึ่งสองสามอันนี้หาเป็นบอสี่
พระมหา
แมนเซียน
สี่กระปุกเล็กๆอย่างนี้
กรุณาธิคุณปกป้องของประชาน้อยใหญ่
มันใหญ่มากเลย
สละสุขส่วนที่ใด
เยอะมาก
เอามาให้โมเฮาแทนแล้วท่านเอ้ย
กินในเบิร์ดเพื่อนนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท
เสียงสวดสวดผู้สิรวยไปหนาได้แล้ว
ร้อย
ผู้ว่าตกกับสินั่งทุกข์ยุหันละเด้เนาะ
โอ้ยตบมือเนาะ
สวัสดีพี่น้องชาวเลิงนกทาครับสวัสดีพี่น้องมีหลักแฟนเพลง
เออ
แฟนๆหมอลำตลอดจนแฟนๆศิลปินในดวงใจพี่น้องโตเกียวมิวสิ
กงเหลี่ยมซับกันบอก ได้ราคาหนึ่งร้อย
เอา
กนะครับ
ยี่สิบสอง
เลิ
ความหักความคิดหอดคิดถึงพี่น้องบ้าน
ศกดเลยรีบกดเลยทุกคน
กดเลยนะ
ไก่เลื่อน
กดเลยกด
ครับกดเลย
เคียง
เลย
กดกดตะกร้าก่อน
ที่เดินทางมาห
กดเลยกด
กดตะกร้า
อดจอดถึง
เลย
แล้วกดยืนยันชำระด้วยนะครับ
พี่น้องเอานะครับผม
เลิศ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 
ขออนุญาตได้คำขึ้นนี้บรรยากาศของลำดับ
คนเยอะครับคนกำลังทยอยเข้ามาครับ
คนเยอะไหมคะกำลังมาครับตอนนี้คือเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
พิธีการพิธีเปิดเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง เสียงตบมือต้อนรับคณะผู้บริหาร
เยอะมากเยอะมาก
องค์การบริหารส่วนตำบลสามแยก
เอาทุกคนกดตะกร้าเร็วๆกดยาดมด้วยนะกดยาดมด้วยเร็วๆเร็วๆตอนนี้ยาดมก็มีโปรโมชั่นไหมหรอ
เสียงตบมือต้อนรับท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
สิบ
นัตตี้
จากโรงเรียนบรรดา
สองอันเท่าไหร่นะ
นัตตี้ได้บอกเก้งไหม
ท่านผู้อำนวยการ
บอกเก้งไหม
แขกผู้มีเกียรติเพิ่ม
อะ
ทักบอกเก้งยัง
เวทีพี่น้องสวดสวด
อะ
ทักบอกเก้งยัง
เนี่ ย
เอาทุกคนเร็วๆเร็วๆขึ้นยาดมเร็ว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 
พี่หนุ่ม
มาเร็วเร็วกดยาดมเร็วเร็วเร็ว มากดยาดมเร็วเร็ว
ขึ้นมาได้บ่นอก
อายาดม
ฟินแหงฟินแหงเร็ว
ขีดตมแห้งลายบัดนี้
เดี๋ยวรองั้น
<laughs> ขอเสียงผู้สีสอดแจ้งน้ำโตเกียวมิวสิกได้เร็ว
เดี๋ยวรอ iPad แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมทำแคมเปญส่วนลดยาดมให้
ปาดยิ่งใหญ่อลังการเรียนเชิญ
ทำ
นะครับ
ครับเสียงปรบมือ
ทำตอนนี้ได้ไหม
เจ็ด
ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านเพิ่ง
ต้องรอ iPad ก่อน เจ็ดสิบเก้าบาท
มีคนเอาให้เปล่า
เวที
อย่าเพิ่ง
ด้วยความหักความคิดหอดพี่น้อง
เก้งไปเอาให้อยู่ครับ
ครับ
ศิลปินจากโตเกียวมิวสิกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่ถือว่าปีนี้เป็นซีซั่นสอง
เอ่อ เจ็ดสิบเก้าบาทอย่าเพิ่งซื้อ แต่อันนี้นี่ซื้อเลยปกติสองร้อยห้าสิบครับปกติสองร้อยห้าสิบวันนี้เหลืออยู่ที่
นะครับที่ได้รับความสุขความหมดสื่นมาสู่พี่สู่น้อง พี่น้องมิตรรักแฟนเพลง
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
เก้าสิบแปดบาท
นะครับตลอดจนแฟนคลับที่มาให้กำลังแข้งเออแข้งใจ
บาทบางคนได้ร้อยยี่สิบบางคนได้ร้อยห้าสิบกดเลยครับ
ในค่ำคืนนี้พี่น้องครับในปีที่แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยกวง
ทักมาหาเราพอยังอ้วนเราขายสองร้อยห้าสิบบาทเด้อ
เอาเร็วเร็วทุกคนจิ้มเร็วทุกคนจิ้มเร็ว
มาที่บริเวณตลาดแม่ลำไย เพื่อที่จะหารายได้สร้างทุนในการสร้างโดม
ทุกคนจิ้มเร็วทุกคนจิ้มเร็ว จิ้มเลยจ้า
เพื่อน้อง
น้องบาสตะกร้า
จิ้มเลยจ้า
โรงเรียนบ้านด่านปีที่แล้วนี่ไล่ได้จากทางโตเกียวมิวสิกมาหาพี่น้องชาวโรงเรียนบ้านด่านกันหล
ไหนคะน้องบาสมาอุ้มเอาได้เลยครับ อยู่เลิงนกทาครับ มาอุ้มเอาฟรีได้เลยอยู่เลิงนกทา
เอาทุกคนเร็ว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 
ากหลายนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะมอบให้ทางโรงเรียน
รีบกดเลยรีบกดเลย
เดี๋ยวน้องแตมร้องเพลงเสร็จ
บ้านด่านเกือบสองแสนบาทเสียงสวดสวดเนี่ยพี่น้อง
น้องแตมจะมาไลฟ์ขายของช่วยครับ สวัสดีครับ
โดมกันเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยครับในค่ำคืนเมื่อดีนะครับแขกผู้มีเกียรติท่านมาหอดจอดถึงแล้วผมขออนุญาต
เออเอฟซีน้องบาทหลายครับพี่น้องไล่สดคนเบิ่งพันกว่า
นะครับแนะนำในส่วนของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
เลือดอีหลี ทุกคนเร็วเร็วเร็วขอจอขอใจด้วยน
กดตะกร้านะ
เป็น
ะ
ครับวันนี้พี่หนุ่มให้ค่าตัว
ลำดับแรกท่านให้เกียรติเป็นผู้ใหญ่ใจดีครับในค่ำคืนนี้ครับ
น้องบาส หนึ่งเซตอย่างนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทพี่หนุ่มได้เก้าสิบแปดบาทบาทได้ร้อยหนึ่งก็คือ
ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับท่านเลอ
เรา
เลิศ
พงษ์รักษาเพียรเสียงตบมือสดๆ
เราขาดทุนแล้ว
เลิศ
ต้อนรับครับ
ทำคลิปกับน้องแตมบ่อยๆนะคะได้ครับสิไปอุ้ม
เลิศ เลิศ
ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
เอาก่อน มาครับมาครับ
มามาทุกคนมาเร็ว
โรงเรียนบาดาลท่าน
มาเบิ่งหมอลำ
เร็วเร็ว
ศักดา
เด้อ
เร็วเร็ว
จาริพันธ์ครับ
รอแทนลูกหลาขอบคุณครับ
ท่านกรรมการผู้แทนองค์กรปกครองส่วน
เลิศเลิศเลิศ
เอื้อยครับแม่ครับพี่ๆครับกดตะกร้าซอยบักหลาในเด้อ
ท้องถิ่นครับท่านประสิทธิ์พวงดีครับ ท่านกรรมการผู้แทนศิษย์เก่าท่านสัมพันธ์อรุณเจริญกิจ
กดแล้วจ้าขอบคุณครับพี่ลูกน้ำ
เขาก็ไปเอาโดนแท้ผู้ไปเอาแพทไหม
ครับผม ท่านผู้แทนผู้ทรงคุณวุฒิครับท่านสุ
ไปเอาโดนแท้
ผู้ใดสิเปิดงานก็เปิดก็เด้อผมเปิดตะกร้าก่อนพี่หนุ่ม
กัญญาศรีวสุดครับ ท่านกรรมการเลขานุการครับท่านวรชาติธนาคุณครับนี่คือท่านผู้ในการครับ
ปักตะกร้าแคบหมูใหม่ให้มันขึ้น เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะทำให้
ผมใครขออนุญาตแนะนำในส่วนของท่านรอง
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตตั้งพี่หนุ่มเป็นแอดมินก่อน
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามแยกท่านรองอุดมพรภูมิจันทร์ครับพี่น้อง เอาล่ะครับได้เมื่อนี้แขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านเดินทางมาหอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ก็เหมือนฉันทำ
ลำดับแรกก่อนที่จะไปหาท่านประธานในพิธี
ไม่เป็นไรเราเราย้อนกลับไปตะกร้าอีก
นั่นคือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสามแยกท่านปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบันดาลแห่งนี้กระผมจะขออนุญาตไปที่ท่านผอ.เป็นลำดับแรกครับเพราะว่าอย่างตี
มาแล้วเนี่ย
เออ
ท่านผอ.สิได้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
ถ้ามันขึ้นถ้ามันไม่ขึ้นในตะกร้าก็กดแล้วก็ปักใหม่
ที่เดินทางมาร่วมเป็นกำลังแห่งเอิกแห่งใจ
กดปักใหม่เรื่อยๆ
ใช่
ในค่ำคืนนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผอ.เสียงตบมือต้อนรับท่านผอ.
ให้มันขึ้นหน้าจอแบบนี้ยาดมเหมือนกัน ร้อยเก้าสิบแปดบาทครับ
ครับพี่น้อง
สี่กระปุกปกติสองร้อยห้าสิบบาทนะครับขอสามนาทีเราจะไปยาดมนะครับยาดมอย่าเพิ่งซื้อเดี๋ยวยาดมทำราคาแคมเปญพิเศษให้เดี๋ยว
ครับก็เป็นพิธีกรนะครับ ครับกา สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมงานในคืนนี้นะครับก่อนอื่น
เดี๋ยวดูราคาว่า วันนี้ TikTok ให้ส่วนลดไหมครับแต่
นะครับเข้านับไป
แคบหมูนะครับปกติสองร้อยห้าสิบบาท
ประมาณเดือน กรกฎาคมหรือเปล่านะครับที่ที่มีการจัดงาน
วันนี้เอาโปรถูกๆแล้วที่สำคัญจัดส่งฟรีนะครับแคบหมูแล้วอ่ะ
นะครับที่ ตลาดแม่ลำไยนะครับโรงงานแคบหมู
กินมือนี่แขวแตกเลยเพราะว่ากรอบหลาย
ของ บอดบิ๊กนะครับตอนนั้นนะครับเพิ่
กรอบมาก กินกับ
กรอบกรอบนอกนุ่ม
นก็
ก๋วยเตี๋ยว
ได้มา
ในไหม
กินกับก๋วยเตี๋ยวกินกับ
ซอย นะครับโรงเรียนเฮา
เออ
ส้มตำนะ
ในการ
เออ
ครับบางคนเอาไปทำ
ต่อเติมโดมนะครับโดมโรงเรียนเฮา
น้ำพริก กากหมูน้ำพริก
หมู
ตอนนั้น
แคบหมูแล้วแต่ทุกคนจะเอาไปรังสรรค์เมนูนะครับ
ท่านสนับสนุนมาเ
อาแดปเอา
มีติดบ้านไว้หายห่วงนะครับหมูมา
ป็นเงินสองแสน สองหมื่นกว่าบาทครับขอเสียง
งา
บ้านพี่มาบ้านผู้ใดมาบ้านเป็น
ปรบมือให้ บอดบิ๊กนะครับและทีมงานโตเกียวมิวสิก
กับแก้มชั้นดีได้เลยนะครับ
เลิศ
นะครับตรงนี้นะครับ
สองร้อยห้าสิบบาทวันนี้ไม่ขายนะครับ
แล้วก็เฮาก็ได้ทำการ
แต่ถ้าไปซื้อ
ต่อเติมโดมของเฮานะครับได้สำเร็จ
หม่องใดหม่องอื่นแล้วขายสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่
นะครับได้สำเร็จนะครับแล้วก็เมื่อนี้
กินกับบาสได้ไหมกินได้มากินได้เลยนะครับ
มาเลยจ้ะ
นะครับพี่น้อง
ตอนนี้อยู่ เลิงนกทาอยู่บูธยาดมนะครับรอรอโปรยาดม
รู้สึกว่าตอนนี้มองไปกับ หลายพอสมควรนะครับ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ใครรอโปรยาดมพิมพ์คำว่า
ก็คือว่ากำลังเดินทางมากกับมี นะครับก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
รอ
<laughs> พิมพ์คำว่ารอได้เลยค่ะ
ในการ ย้าย
พิมพ์คำว่า
พิมพ์คำว่ารอได้
เวทีจาก
รอ
เลย
เดี๋ยวผมจัดโปรให้
อำเภอนะครับมาอยู่โรงเรียนเฮาถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
เลย นะครับ
ถือว่าเป็นการ
พิมพ์ก่อนรอ
ฉลองโดมไปน้ำกันนะครับฉลองโดมไปน้ำกันนะครับใน
รอแล้วกดไหม รอแล้วกดไหม
ในในช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นมาสร้าง
ต้องกดนะทุกคนรอแล้วต้องกด
รอแล้วต้องกดนะ
ให้แล้วเพิ่นก็นำมา
นะ
เป็นโปรที่จะไม่บอกต่อในไลฟ์อื่นก็คือซื้อจบแค่ไลฟ์บาสพอ
ฉลองอีกนะครับก็ถือว่าเป็นบุญร่วมกัน นะครับเมื่อนี้ในการ
โอเคไหม
มา ชมคอนเสิร์ตนะครับ
เดี๋ยวบาสจะไปดูเอาแคมเปญที่จะแบบ
รถล่า เขามาจอดในโรงเรียนนะครับเฮาเฮาก็ให้จอดฟรีนะครับให้จอดฟรีนะครับบ่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับก็ก็โดยท่านประธานคณะกรรมการท่านเลอพงศ์นะครับท่านได้
ของเดือนถัดไปหรือสิ้นเดือนที่เขาจะมีส่วนลดโค้ดส่วนลดให้ จะเอามาให้ในไลฟ์นี้เลยสำหรับเอฟ ซีพี่ๆแม่ๆทุกคนนะครับนะ ใครรอยาดมราคาโปรราคาพิเศษพิมพ์คำว่ารอ
มีมติว่าเออบ่ต้องเก็บกับพี่น้องดอกให้เพิ่นมาชม
รอแล้วตะกร้าขึ้นคือกดนะ โอเคไหมครับ
คอนเสิร์ตนะครับอย่างสนุกสนานนะ
อย่ารอเฉยๆเด้อกดด้วย
อย่าถ่าซื้อๆกดตะกร้าผมนำแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งซื้อยาดมซื้อแคบหมูก่อนพี่หนุ่มปักแคบหมูใหม่
ครับมีความสุขกัน นะครับก็ บ่ไม่อย่างหลายนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับทั้ง
รอ
ตอน
งวดก่อน
ครับรอ
นี้ราคาคือดีมากนะทุกคนนะจึ้ง
และงวดนี้นะครับในการมาร่วมกัน
ขอแคบหมูอีก
มากนะ
ในการ
ห้า
ให้กำลังใจนะครับทางโรงเรียนเฮานะครับขอกราบขอบพระคุณครับผม
อีกห้าเซตอะ ขอแคบหมูอีกห้าเซต
มามากดมาทุกคนกดมา
ขอแคบหมูหาเซต
กดมาเลยจ้ากดมาเลยจ้า
ครับพี่น้องครับนี่คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านด่านนะครับท่านวรชาติธนาคุณท่านให้เกียรติในการขอบคุณทีมงานโตเกียวมิวสิกที่ให้การสนับสนุนวงการการศึกษา
บอกเลยว่ายาดมโปรจึ้งจึ้งแน่นอน เก้งตอบรับไหม รอ
ตอนนี้ยาดมฟรีแฮก็ขายดีแคบหมูก็ดมได้นะทุกคนนะ
ให้มีความเจริญรุ่งเรืองต่อไปพี่น้องครับเข้าสู่บรรยากาศของลำดับพิธีการพิธีเปิดได้รับ
มันแมนเฮ้ย
ขอแคบหมูห้าห้าเซตก่อนได้ไหมครับ
เกียรติอย่างสูงยิ่งครับจากท่านเลอพงษ์รักษาเพียร
ขอแคบหมูห้าเซต
ในนามของประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
น้องเก้งมาเอา iPad มาผมดูแคมเปญส่วนลดให้ผมใส่ส่วนลดปึ้ง
โรงเรียนบันดาลแห่งนี้ตลอดจนท่านปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของนายก
ซื้อเลย ยาดมได้แล้ว
องค์การ
มาแล้วมาแล้ว
รอบนี้เอฟบัส
บริหาร
มาแล้ว
ได้ไหม
ส่วนตำบล
มาแล้ว
ได้ครับอ้าว
สามแยกที่ท่านจะ
แคมเปญมาแล้ว
มาแล้ว
ให้เกียรติในการเปิดการเปิดงานโอกาสนี้เสียงปรบมือต้อนรับท่านประธานในพิธีครับพี่น้อง
ใครเปิดงานเปิดไปเดี๋ยวผมเปิดตะกร้ายาดม
เรียนเชิญครับ
เขาเชิญมึงเนี่ย
เอา
ขอบคุณอาจารย์นัตตี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์
โฆษก
แค่บอกนะแบดเบิร์ด
นะครับ ก็
แบตเบิร์ด
เรียนท่านผ
เอาจะ
ชาร์จแบต
อนะครับคณะกรรมการ
มาชาร์จนะ
ชาร์จแบต
สถานศึกษา
โอ้ยก็จะมาชูเป็นอยากคักเนาะ
ครับก็กราบสวัสดี
ชาร์จแบต
พี่น้องชาวอำเภอเลิงทุกๆท่านนะครับวันนี้มาร่วมกิจกรรม
อ่ะทุกคนรอแบตแป๊บหนึ่งไม่ถึงสามนาทีเดี๋ยวกดก่อน
โตเกียวมิวสิกนะครับของบอสบิ๊กนะครับท่านกิติวุฒิวารุณนะครับตีเป็นนะครับถือว่า
มีเดเนียล นะครับ
เป็น ในความเมตตานะครับความเมตตาของโตเกียวมิวสิก
เอียง มาอยู่แต่มันบ่ได้สนใจ
นะครับโดย
ทุกคน
เฮามัน
ท่านผ
กดตะกร้าให้บ้านหน่อย
ขายตั๋ว
อเพิ่นแจ้งมาแล้ว
สนใจรับไปขาย
มันขายบัตร
มาซอย
ต่อตื้อ
เด้
สนับสนุนเฮาเป็นเงินสองแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็เมื่อนี้
ตื้อตื้ออ่าพี่ ทัก ทัก inbox ใน TikTok หาน้องบัสเลยได้ไหมครับเดี๋ยวน้องบัสตอบกลับเดี๋ยวน้องบัสไลฟ์เสร็จบัสตอบกลับนะครับ
เพิ่นกติซอยอีกนะครับถือว่าเป็นการฉลองโดม ผมในนามคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดด่านนะครับ แล้วก็คณะคุณครูตลอดจนผู้นำวัดด่าน
โอเคไหมเอ่ยโอเค